絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
ไอแฮมโอโรโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับอยู่ที่สุดใจยิงโคทีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีโคจิระ Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG รีวิวตัว VS นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 9 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าซิลิก้า Variant Showdown นั่นเองนะครับผมแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ฝากรับชม part ที่8 part ที่ 7 แล้วก็ part ที่ 6 ด้วยละกันแน่นอนตามที่บอกใครที่อยากรู้ความสามารถซอส skill ของเราตัวละครที่ผมเคยรีวิวก็ไปดูกันได้เลยนะผมสำหรับช่วง GG ดูตัวก็ช่วงนี้คนดูน้อยแปลกๆเนาะแต่ก็เข้าใจแหละว่า ช่วงนี้เป็นช่วงวันแห่งการวันเรียนใช่ไหมก็มันจึงไม่แปลกที่อาจจะคนดูจะ น้อยหน่อยนะครับแน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 9 แล้วเนาะก็สำหรับตัวละครที่เราจะมา ทำการรีวิวนี้นะครับมีชื่อว่า คืนศักดิ์สิทธิ์ของเราสองอาสนะเองนะครับผม ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดคริสต์มาสกันนั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมทางผมก็ได้มาจากกิจกรรม VS กันนี่แหละถ้าผู้ชมจำกิจกรรม VS ระหว่างอาซึนะกับอลิสได้ไหมซึ่ง สรุปแล้วตัวละครที่แจกเว้ยมันจะแจก ให้กับ ทีมที่คะแนนเยอะที่สุดอย่างเช่น อาสนะคะแนนเยอะที่สุดใช่ไหมตัวละครที่แจกก็จะเป็นอาสนะก็แสดงว่า ใน battle ต่อไปถ้าเป็นตัวละคร vs กันนะครับถ้าเกิดตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่คะแนนสูงกว่าตัวละครตัวนั้นนะครับก็จะได้เป็นตัวละครที่เอามาแจกให้กับท่านผู้ชมมันเองนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้คือรีวิวตัวของเรานะครับอาสนะคือเยอะมากนะครับก็แง่แหละตัวละครเป็นหลักของ Sword Art Online เนาะก็ไม่ถึงมันจะไม่แปลกที่ อาสนะมันช่างเยอะจริงๆแต่ผมก็แอบงงว่าทำไมถึงเขาไม่แจกอลิสด้วยวะคือแบบทีมใครทีมมันไม่ได้หรออะไรมานี่ทำไมต้องมาแจกให้ทำไมต้องมาแจกอาสนะด้วยสรุปคือตามนั้นแหละคือมันแจกตัวละครกับทีมที่คะแนนเยอะที่สุดนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะก็สำหรับอาสนะนะผมเป็นสาย support ธาตุน้ำนะครับดาบที่ใช้นะครับผมก็น่าจะเป็น rapier นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันได้เลยนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแบบทั้งหมดด้วยละกันนะผมเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของช่องเราเองนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากกลุ่มถึง Discord ด้วยนะครับผมแน่นอนสำหรับใครที่ อยากได้ข่าวสารหลุดของเกมที่มีชื่อว่า Sword Art Online Showdown ก็สามารถกดลิงก์ตรงแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะผมแต่ว่าในกรณีที่ ลิงก์เสียก็สามารถมาเมนเพิ่มเติมได้ผมจะทำการส่งลิงก์ให้ละกันนะครับก็ฝากด้วยละกันสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวหลุดนะครับหรือว่าอยากมาพูดคุยเกี่ยวกับ Variant Showdown ก็มาพิมพ์กันได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดคริสต์มาสกันได้เลยนะครับว่าลักษณะการโจมตี source skill จะเป็นไงเนาะโอเคท่านั้นก็ไป let's go แล้วก็ต่อมานะครับผมอันนี้คือลืมพูดเลยเพราะว่าลืมไปว่า part ที่แล้วผมเคยพูดถึง ability ด้วยนะครับผมเอาขออภัยอ่ะก็แน่นอน ก็ตามที่ผมบอกแหละถ้าเกิดตัวละครไหนที่ผมมีแล้วดันมี ability ด้วยแล้วก็จะมาพูดถึง ability ด้วยครับผมเนาะก็สำหรับ ability ของอาสนะคริสต์มาสนะครับผมมีชื่อว่าของหวานนะครับของหวานในคืนศักดิ์สิทธิ์สีขาวนะครับความสามารถนะครับก็จะเป็นการทำความเสียหายเวทไร้ผล ครั้งเดียวนะครับเมื่อ HP มากกว่า 100% นะครับแล้วก็ต่อมาใช้ซ้ำได้หลัง 10 วินาทีนะครับผมก็คือไอความสามารถไอที่มันมีชื่อว่าความเสียหายของพลังเวทอะไร้ผลนะครับแต่ว่าในการใช้ครั้งต่อไปนะคุณต้องรอรีประมาณ 10 วินาทีนะครับส่วนค่า status นะครับเพิ่ม อะไรวะ NIT นะครับ700%เด้อนะครับแล้วก็คำพูดนะครับเป็นเขาบอกว่า Merry Christmas อ้าวกินเค้กเลยครับก็ลักษณะ ability ก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับว่า ability นี่เป็น ability แจกนะเพราะฉะนั้นผมสามารถพูดถึง 5 ดาวได้เด้อว่าความสามารถเป็นไงแต่ว่ายอมรับว่าบาง ability ผมแค่ 3-4 ดาวเองก็ ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็อาจจะอิงจาก 1 ดาวแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ว่าเป็น ability ความเสริมสถานะอยู่แล้วก็มันไม่น่ามีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรเยอะแยะเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็บางอันก็ตามที่บอกความสามารถไหนความสามารถนั้นเลยนะครับก็แค่เพิ่มดาวเพิ่ม status นิดนึงเฉยๆนะครับเอาโอเคเท่านั้นก็ไปรับชมกันเลยท่านผู้ชมไป let's go ตอนนี้ก็ทาราก็เข้ามาในด่านแล้วนะครับผมเนาะโอเคเริ่มตั้งแต่ ท่ายืนนะครับท่ายืนก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะชุดก็ เฮ้ยรู้สึกว่าชุดมันค่อนข้างสวยมากเลยนะครับส่วนเลเปียก็เป็นเลเปียเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนแบบเป็นเวอร์ชั่นของคริสต์มาสอะไรมานี้นะก็คือเลเปียใดเลเปียเดิมเลยนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือท่าเดินนะครับ โอเคก็ตามที่บอกชื่อตัวละครนะผมมีชื่อว่าคืนศักดิ์สิทธิ์ของเรา2นะครับเป็นสาย sup ธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้คือชื่อตัวละครนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่ skill ติดตัวนะครับมีชื่อว่าของขวัญแห่งรักนะครับก็เวลาปกตินะครับผมเนาะทั้งทีมจะได้ VIT 15% และ SCR 5% ย้ำอีกครั้งนะครับ skill ติดตัวนะครับเวลาปกตินะครับทั้งทีมนะก็คือทั้งตัวเราแล้วก็ตัวละคร buddy เนี่ยอีก2คนนะก็คือจะได้ VIT นะครับ 15% และ SCR 5% นะครับอันนี้คือซอสอยู่ตัวเดอร์ต่อมานะครับผม skill โจมตีธรรมดานะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับ400 damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ2ขีดเด้อมา เฮ้ยถ้าเกิดอุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย เอฟเฟกต์สวยอะ เยอะเอฟเฟกต์ฟันมีลูกมีกล่องของขวัญแล้วก็ หิมะด้วยท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย และถ้าเกิดท่านผู้ชมฟังคำพูดดีเพเซนโตเฮ้ยมันมีคำพูดเปลี่ยนใหม่ด้วยว่าเฮ้ยถือว่าตัวละครไม่ซ้ำนะซ้ำแค่ท่าโจมตีแต่เพิ่มเติมคือเอฟเฟกต์ที่รู้สึกว่าสวยงามอลังการแน่นอนนะครับอ่ะต่อมาเริ่มตั้งแต่ skill หนึ่งนะผมมีชื่อว่า Accel Counter นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับ900 damage เองนะครับแล้วก็ต่อมาทำให้ติดสถานะแช่แข็งด้วยเองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ2ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับ12 วินาทีเองนะครับผมเนาะไป3 2 1โอ้จะเป็นการพุ่งใส่ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวลองดูรอบนึง อ่ะ3 2 1อ๋อจะเป็นการกระโดดหลังนะครับแล้วก็พุ่งเฮ้ย skill สวยว่ะแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูพื้นจริงเฮ้ยพื้นมีน้ำแข็งด้วยว่ะเฮ้ยถือว่า เฮ้ยแอนิเมชันคือทำดีนะคืออย่างน้อยอ่ะไม้ตายกับ แอนิเมชันการโจมตีบางอันอ่ะอาจจะเหมือนกับตัวเก่าไว้แต่ว่าผมรู้สึกว่าบาง skill ที่เขาทำบางเทศกาลอ่ะเขาไม่ได้ทำเหมือนกับตัวละครหลักเสมอไปและถือว่าอันนี้ถือว่าดีมากอ่ะอันนี้คือ skill แรกนั่นเองครับผมเนาะต่อมา skill 2นะครับมีชื่อว่า Noble O c h r i s y นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับเขาจะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะผมเนาะ700 damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับผมเนาะ2ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับ14ขออภัยครับ11วินาทีเองนะครับผมเนาะโอเคมา
これが閃光のスピードよ。
ก็จะเป็นการพุ่งแถบแทงตรงเลยนะครับอันนี้ skill แรกมันกระโดดกลับหลังใช่ไหมแต่อันนี้คือพุ่งเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะครับมา ไปปุ้ม โอเคก็ลักษณะการโจมตีก็ตามนี้เลยนะครับต่อมา skill ไม้ตายนะครับมีชื่อว่า Star Splash นั่นเองนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับ 4,500 damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับ5ขีดเด้อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บค่าไม้ตายก่อนละกันนะครับนั้นขอเวลาสักครู่ก่อนเด้อ โอเคต่อมาได้เวลาไม้ตายแล้วนะผมโอเคทางนั้นก็เดี๋ยวเรามากดแอนิเมชันก่อนเลยนะครับว่าแอนิเมชันไม้ตายเป็นไงไปแล้วก็เอฟเฟกจะมีเปลี่ยนมาตอน Star Splash นั่นเองนะผมเนาะไป โอ้ยแหลกเหมือนเดิม โอเคเอฟเฟกเหมือนเดิมต่อมา combo skill ครับผมรู้สึกว่า skill อัสนะมัน combo ไม่ค่อยได้อะอ๋อมันได้อยู่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สอง อ๋อปุ้มปุ้มเอ้ยได้อยู่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง skill สองต่อมาไม้ตายผมไปครับ
この閃光、
Star Splash โอเค ไม่ตายเหมือนเดิมผมเหมือนกับตัวละครตัวเก่าเพิ่มเติมคือแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆนะครับก็หลักๆไม่ตายก็ตามนี้เลยละกันนะครับต่อมา skill ท้ายคือ skill switch เองนะครับผมเนาะก็เริ่มตั้งแต่ skill switch ธรรมดานะผมเนาะเมื่ออาเซนะทำการสวิตช์ธรรมดานะผมเนาะก็จะได้ STR นะครับ 15% เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อเราทำการ just switch นะครับก็จะได้ STR นะครับ 25% เป็นเวลา 15 วินาทีเองนะครับก็อันนี้คือลักษณะ skill ทั้งหมดของเจ้าอาซึนะคืนศักดิ์สิทธิ์ของเรา2นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เป็นไงบ้างนะผมสำหรับอาซึนะวันคริสต์มาสเองครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าแอนิเมชันการตีคือถือว่าเฮ้ย skill ใช้ได้เลยนะ โดยเฉพาะตอนฟันอ่ะเฮ้ยมันมีแอนิเมชันมันมีแอนิเมชันรูปกับรูปของของขวัญแล้วก็อะไรนะขี่ม้าด้วยนะ ซึ่งเฮ้ยผมชอบอ่ะแล้วก็ไอตรง skill 1 skill 2ถ้าเกิดสังเกตพื้นจริงเฮ้ยมันเป็นพื้นของหิมะเว้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันใส่ใจมากสำหรับตัวละครที่เป็นคริสต์มาสและที่สำคัญเป็นตัวละครตัวฟรีด้วยซึ่งแบบเฮ้ยการโจมตีถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะอ่ะโอเค แน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ตามที่บอกก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะดูเยอะเนาะก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีการพูดผิดแปลผิดประการใดก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปตรงนี้นะครับเจอกันอีกทีใน part หน้าก็รอดูอีกทีนะครับว่าเราจะทำการรีวิวใครเนาะโอเคตอนนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye さよなら。
色とて精一杯頑張ったってなかか無個性ネット性聞きたくないよ。